เช้าวันนี้เนาะผมจะนำพระวจนะคำของพระเจ้าตอนหนึ่ง ที่จะมาหนุนจิตฉุดใจพี่น้อง ในพระธรรมลูกาบทที่11ข้อที่ จริงๆเราอยากข้อที่1ถึง13แต่ผมจะอ่าน ลูกาบทที่11ข้อที่1ถึง13แต่ผมจะอ่านข้อ5ถึง8เท่านั้นพี่น้องสามารถเพิ่มเติมได้ ข้อที่5บอกว่า พระองค์ตรัสแก่เขาว่า ผู้ใดในพวกท่านมีมิตรสหายคนหนึ่ง และจะไปหามิตรสหายนั้นในเวลาเที่ยงคืน พูดกับเขาว่า เพื่อเอ๋ยขอให้ฉันยืมขนมปัง3ก้อนเถิด เพราะเพื่อนของฉันคนหนึ่งเพิ่งเดินทางมา หาฉัน และฉันไม่มีอะไรให้เขารับประทาน ฝ่ายมิตรสหายนั้นอยู่ข้างในก็ตอบว่า อย่ารบกวนฉันเลย ประตูที่ปิด เสียแล้วและพวกทำพวกลูกที่ก็นอนร่วมเตียง กับฉันแล้วฉันจะลุกขึ้นหยิบให้ท่านไม่ได้ เราบอกท่านทั้งหลายว่าแม้เขาจะไม่ลุกขึ้นหยิบให้คนนั้นเพราะเป็น มิตรสหายกันแต่ว่า เพราะวิงวอน มากเข้าเขาจึงลุกขึ้นหยิบให้ตามที่เขาขอตามที่เขาต้องการ สาธุการแด่พระองค์พระบิดาขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ใน เช้าวันนี้ที่ เราที่จะมีโอกาสเรียนรู้เราที่จะมีโอกาส รับกำลังขอพระองค์เมตตานำความเข้าใจเหนือพี่น้องของข้าพระองค์ที่มาจากพระองค์ ขอพระองค์เจิมข้าพระองค์ที่จะมีถ้อยคำที่จะหนุนจิตชูใจพี่น้องที่มาจากพระองค์เรารู้ว่าฟ้าและดินจะร่วงไป ถ้อยคำของพระองค์นั้นทรงพลานุภาพอยู่เสมอที่จะชนะสุดใจของข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์มอบช่วงเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องที่รักเป็นเหตุการณ์ที่ถ้าเราตั้งแต่ข้อที่1พี่น้องจะเห็นถึง สิ่งที่ พระเยซูทำและก็สิ่งที่สาวกได้ทำและก็ตอนที่ผมได้อ่านเป็นตอนที่ พระเยซูยกเรื่องเล่าเรื่องตอนหนึ่งให้กับสาวกของพระองค์ พี่น้องที่รักวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะสำหรับกลุ่มนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้รับมอบหมายทำจากหัวหน้าภาคว่าให้ผมได้มีโอกาสนำจริงๆแล้วตารางของผมนี่ไตรมาสละครั้งหนึ่ง ขอบคุณพระเจ้า ที่มีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็หลายคนที่อยู่กลุ่มนี้ เป็นทั้งผู้นำเป็นทั้งผู้ศิษยาภิบาลแล้วก็เป็นทีม อาวุโสเป็นโอ้มีหลากหลายมากมายเป็นทั้งเด็กวัยรุ่นก็มีคนรุ่นใหม่ก็มีในกลุ่มนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะมีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รับพระพรผ่านกลุ่มนี้มากๆเนาะแล้วก็ผมเชื่อว่า องค์กรแห่งนิมิตประเทศไทยที่ขับเคลื่อนไปที่เกิดการฟื้นฟูไปเพราะว่าพี่น้องกลุ่มนี้ที่อยู่เบื้องหลัง ขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับกลุ่มอธิษฐานที่เข้มแข็งที่เอาจริงเอาจัง เป็นกลุ่มที่ใหญ่ในองค์กรแล้วก็ยังมีกลุ่มย่อยอีกหลายกลุ่ม อย่างภารกิจที่ข้าพเจ้าอยู่เนี่ย ภารกิจที่สอนเรามีอยู่4คริสตจักรเราจะมีกลุ่มอธิษฐานทุกเช้า เหมือนกันนะเป็นกลุ่มเล็กที่ฝึกให้พี่น้องได้เข้ามา เข้าเฝ้าพระเจ้าใช้เวลา ก็เป็น กลุ่มเล็กที่เราขับเคลื่อนภารกิจต่างจังหวัดเนาะ ก็เชื่อว่า เราเชื่อว่าคริสตจักรของพระเจ้าขับเคลื่อนได้เพราะ คำอธิษฐาน พี่น้องแล้วก็เหตุการณ์ในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็เหมือนกัน เป็นเหตุการณ์ที่ สาวกได้เห็นพระเยซูอธิษฐาน พระเยซูเองก็เป็นท่านหนึ่งที่ทำภารกิจรับใช้พระบิดา ท่านเองก็ต้องแม้ท่านเป็นพระเจ้าแต่ท่านต้องพึ่งพา ท่านก็ต้องเข้าเฝ้าพระองค์ต้องวิงวอนและอธิษฐานกับพระเจ้า พระเยซูทรงเป็นผู้ทรงเป็นแบบอย่างแห่งการอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะพี่น้องแล้วก็ถ้าเราดูในพระคัมภีร์ สาวกได้พูดถึง พี่น้องคนที่ก่อนหน้านั้นคือยอห์นก่อนที่มาก่อนพระเยซูเนี่ยพี่น้องพระสาวกได้บอกอย่างชัดเจนนะถ้าเราอ่านตั้งแต่ข้อที่1จนถึงสาวกบอกว่า ให้พระเยซูสอนเรื่องการอธิษฐานให้กับเขาเหมือนอย่างยอห์นสอนสาวกของเขานั่นหมายความว่าการอธิษฐานนั้นเป็นสิ่งที่มีคุ้มค่าตั้งแต่ทุกยุคทุกสมัย ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่จะมีโอกาสแบ่งปันแล้วก็ หนุนน้ำใจพี่น้อง เพราะว่าเรารู้ว่า คำอธิษฐานนั้นเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับผู้เชื่อ พี่น้องหลายผู้นำหลายคนอาจจะเคยเทศนาเรื่องการอธิษฐาน หลายคนจะเปรียบเทียบการอธิษฐานเหมือนลมหายใจของคริสเตียนลมหายใจของคนฝ่ายวิญญาณ ถ้าเราไม่อธิษฐานเราเป็นเหมือนคริสเตียนที่หยุดอธิษฐาน ถ้าเราไม่อธิษฐานเราเป็นเหมือนคริสเตียนที่ กำลังใช้ออกซิเจนอยู่ วันนี้ มันมีความจำเป็น พี่น้องแล้วก็มีความสำคัญอย่างมาก พระวจนะคำของพระเจ้าในเช้านี้ก็อยากจะหนุนน้ำใจ พี่น้อง สั้นๆเนาะ3ประการ พูดถึงปัจจัย ของการอธิษฐานที่เกิดผล ปัจจัยการอธิษฐานที่เกิดผล พี่น้อง การอธิษฐานนั้นมันมีองค์ประกอบมากมาย แต่มีอยู่3ปัจจัยในพระคัมภีร์ตอนนี้ที่พระเยซูยกมาเนี่ย ผมจับประเด็นได้3ประการที่จะมาหนุนน้ำใจพี่น้องว่า ทำไม พระเยซูยกเรื่องชายหนุ่มคนหนึ่งที่ไปขอ ขนมปังจากเพื่อนเที่ยงคืน แล้วก็ แม้ เพื่อจะรำคาญเพื่อจะไล่กลับแต่สุดท้ายเพื่อได้หยิบยื่นให้เขา พี่น้องเราได้เห็นถึง ถ้าเราเห็นก่อนหน้านั้นสาวก ได้มีโอกาสที่จะขอพระเยซูได้ช่วยสอน การอธิษฐานให้กับพวกเขา พระเยซูได้ยกเรื่องนี้มาให้กับพวกเขาเป็นตัวอย่าง พี่น้องที่รักวันนี้ตัวอย่างที่พระเยซูยกมา เราเห็น3อย่างหรือ3ปัจจัยที่ทำให้ คำอธิษฐานได้รับการอวยพร พี่น้องที่รักสิ่งแรกที่อยากจะหนุนน้ำใจใน เช้าวันนี้เนาะเนื่องด้วยเวลามันไปเรื่อยๆเนาะ สิ่งแรก สิ่งที่ปัจจัยแรกที่ทำให้ คำอธิษฐานของเรานั้นได้รับการอวยพรหรือว่าได้รับความสำเร็จสิ่งแรกในพระคัมภีร์ที่เรา ได้เรียนรู้ผมยกมาคือ มีความเชื่อมั่น มีความเชื่ออย่างมั่นใจในคนที่เราอธิษฐานขอและพึ่งพา มีความเชื่ออย่างมั่นใจ ในคนที่เราอธิษฐานขอและพึ่งพา พี่น้องที่รักพระเยซูยก เรื่องชายหนุ่มคนนี้ พี่น้อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพระเยซูยกมาเนี่ยถ้าเราจินตนาการถ้าเรา ดูดีๆพี่น้องทำไมพระเยซูต้องยกเรื่องนี้พระเยซูกำลังยกว่าพี่น้องชายหนุ่มคนนี้จึงมั่นใจในเพื่อนเชื่อว่าเพื่อนเนี่ยที่จะช่วยได้พี่น้องเราจะมีประสบการณ์ที่จะไปขอยืมเงินทองกับเพื่อน ขอยืมบางสิ่งบางอย่างของเพื่อน ขอกับเพื่อนหรือขอกับพี่น้องในคริสตจักรบางอย่างอย่างเช่น ขอยืมรถขอยืมอุปกรณ์ต่างๆพี่น้องเคยไหมที่เราขอแบบโอ้ไปขอเราคนนี้มันไม่มีแต่เราไปขอไม่มีฮะ แต่ส่วนใหญ่เราจะไปขอคนที่มีโอ้คนนี้เขามีรถขอยืม คนนี้เขามีอันนั้นขอยืมใช้ ไม่ใช่ว่าเรารู้ว่าคนนี้ไม่มีแต่เรานำไปขอพี่น้องส่วนใหญ่จะมีเป็นอย่างนั้น ก็เช่นกันวันนี้พี่น้อง การอธิษฐานของเรานั้นจะประสบความสำเร็จหรือว่าจะทะลุทะลวงหรือจะ รับคำตอบนั้นเพราะว่า เราเชื่อและเรามั่นใจในพระเจ้าไหมครับ พระเยซูสอนสาวกให้เขามีความเชื่อให้เขามีความมั่นใจ คนที่เขาอธิษฐานหรือว่าเขาขอ พี่น้องที่รักวันนี้ เรามั่นใจในพระเจ้ามีไหมครับไม่มีพระไหนที่เทียบแท้เท่าพระเยซูถ้าเป็นพระเจ้าของเรา พี่น้องวันนี้เพราะเรามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระองค์ที่เราเชื่อในฤทธิ์เดชของพระองค์ที่ เราจึงร้องทูลพระเยซูได้สอนว่า พี่น้องให้เขามั่นใจในพระเจ้า ให้เขาเชื่อมั่นในพระองค์ ให้เขาขอแล้วเขาจะให้การอวยพรวันนี้ผมอยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องว่าเราจึงมั่นใจในพระองค์เราจึงขอมีไหมครับใน พระคัมภีร์สดุดี46ข้อที่1สดุดี46ข้อที่1 กษัตริย์ดาวิดได้บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก พี่น้องกษัตริย์ดาวิดถ้าเรา ดูประวัติชีวิตของกษัตริย์ดาวิดพี่น้องท่านเป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อมั่นมีความเชื่อและมั่นใจในพระเจ้าสูงตั้งแต่ท่านยังเป็นหนุ่มในการเลี้ยงดูแกะในการสู้กับสิงห์เริ่มสู้กับโกลิอาทแล้วก็ จนกว่าท่านเป็นกษัตริย์ที่มีความมั่งคั่ง ท่าน ชีวิตของท่านกษัตริย์ดาวิดนั้นได้บ่งบอกถึงความมั่นใจความเชื่อมั่นในพระเจ้า ก็เช่นกันวันนี้พี่น้องเราจะเป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อและมั่นใจในพระเจ้ามีไหมครับ อธิษฐานของ พี่น้องจะเอกาอวยพรที่มาจากพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรง พร้อมอยู่เสมอที่จะอวยพรเราวันนี้ คนในโลกนี้เขาอธิษฐานขอกับ คนที่ไม่สามารถที่จะ ให้เขาได้ พี่น้องเพราะอะไรฮะ ถ้าเราได้ดูข่าวพี่น้อง บางคนไปขอกับจอมปลวกบางคนไปขอกับต้นกล้วยบางคนไปขอกับสิ่งต่างๆที่ในโลกนี้ ไปขอกับต้นไม้ที่จมน้ำที่ยาวนานพี่น้องสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ สิ่งเหล่านี้ เขาไม่สามารถพึ่งพาได้พี่น้องเขาจึงหลายคนก็หมดเนื้อหมดตัวหลายคนจึงมีปัญหามากมายแต่วันนี้ เราจะเชื่อมั่นในพระเจ้าไหมครับพระเจ้าของเรา เป็นผู้ที่พร้อมอยู่เสมอพระเจ้าของเราเป็นผู้ที่ ให้เราได้เมื่ออยาก รู้จักที่พระเยซูชายหนุ่มคนนี้เขามั่นใจในเพื่อน แม้เวลาเที่ยงคืน เขากล้าที่จะไปเรียกหาเพื่อนเพราะรู้ว่ามั่นใจว่าเพื่อนมีเพื่อนนั้นช่วยเหลือเขาได้แม้เพื่อนจะรำคาญแม้เพื่อนจะไล่เขากลับ พี่น้องก็เช่นกันนะนี่คือเป็นตัวอย่างที่พระเยซูยกมา เมื่ออยากชายคนนี้ที่มั่นใจในเพื่อนของเขาที่เขามีวันนี้เราจะมั่นใจในพระเจ้าเช่นกันมีไหมครับ ในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งในมัทธิวบทที่11ข้อ28มัทธิว11ข้อ28ว่าบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา เราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุข พี่น้องที่รัก เมื่อมีคนบอกว่า ถ้ามีปัญหาแล้วมาหาเรา พี่น้อง เมื่อเรามีปัญหาเราจะไปหาใครครับ เราก็จะนึกถึงพวกเขามีไหมครับ ถ้ามีบริษัทหรือมีนายทุนหรือมีอะไรก็แล้วแต่ว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินมาหาเรา อย่างธนาคารพี่น้องส่วนใหญ่ถ้าเรามีปัญหาเราจะนึกถึงธนาคารมีไหมครับ เพราะว่าเรารู้ว่าเขามีเงิน ก็เหมือนกันพี่น้องวันนี้เรามีพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าถ้าเราเหน็ดเหนื่อยให้เรามาหาพระองค์ถ้าเรามีปัญหาให้เรามาร้องทูลต่อพระองค์ พี่น้องเป็นตัวการันตีว่าพระองค์นั้นพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกเราในฟิลิปปีบทที่4ข้อ6ฟิลิปปีบทที่4ข้อ6บอกว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูล เรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนและการขอบพระคุณ พี่น้องที่รักวันนี้ เราจะเป็นคนหนึ่งที่ เราจะร้องทูลกับพระองค์อยู่เสมอไหมครับเราจะเชื่อมั่นในพระองค์สิ่งที่สองที่ตัวอย่างที่พระเยซูยกมา พี่น้อง ปัจจัยที่ทำให้การอธิษฐานของพวกเรานั้นได้รับคำตอบหรือว่าประสบความสำเร็จสิ่งที่สองคือ ขอในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมและเป็นจริงอย่างแท้จริง ขอในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมและเป็นจริงอย่างแท้จริง พี่น้องเราเห็นคริสเตียนหลายคนอธิษฐานโอเวอร์ และก็หลายคนที่เราเห็นคนในโลกนี้ไม่ได้เป็นคริสเตียนขอมาสิ่งบางอย่างและขอโอเวอร์ พี่น้องจึงเป็นเหตุที่เขาไม่ได้รับ วันนี้เราจะขออย่างถูกต้องและเหมาะสมไหมครับพี่น้องการที่จะขออย่างถูกต้องและเหมาะสมเราต้องเป็นคนหนึ่งที่เติบโตเราต้องเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้น้ำพระทัยพระเจ้าว่า อายุขนาดนี้เติบโตขนาดนี้เราควร อธิษฐานอะไรบ้างไม่ใช่ว่าโอ้ขอ แบบ เกินกำลังขอเกินความจริง วันนี้พี่น้องพระเยซูได้ยกตัวอย่างให้สาวกในบริบทที่เราได้อ่านในยากอบที่ลูกาบทที่11ข้อที่5ถึง8เมื่อกี้ พี่น้องมีชัย พี่น้องขอในสิ่งที่จำเป็นขอในสิ่งที่ถูกต้อง มีเพื่อนมาหาที่ไม่ได้กินข้าวแล้วก็ โอ้มีความจำเป็นที่ตัวเองก็ไม่มี จึงต้องไปยืมไปขอคนข้างบ้านหรือเพื่อนที่เขารู้จัก พี่น้องไม่ใช่ว่าโอ้มีแล้วไม่ให้เนี่ยไปขอคนอื่นเอามาให้แทน ไม่ใช่เป็นอย่างนั้น พระคัมภีร์ตอนหนึ่งในยอห์นบทที่5 1ยอห์นบทที่5ข้อ14 15 1ยอห์นบทที่5ข้อ14 15บอกว่าและนี่คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์คือถ้าเราทูลขอสิ่งใด ที่เป็น ประสงค์ พระประสงค์ของพระองค์พระองค์ก็จะทรงโปรดฟังเราและถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดฟังเราแล้ว ทรงโปรดฟังเราเมื่อเราทูลขอสิ่งใดๆเราก็จะรู้ว่า เราได้รับสิ่งที่เราทูลขอนั้นจากพระองค์ พี่น้องเมื่อเราทูลขอสิ่งที่จำเป็น พี่น้องพระองค์จะ แล้วเมื่อเราทูลขอในสิ่งที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ พี่น้องไม่ต้องกลัวพี่น้องไม่ได้พี่น้องจะได้รับการอวยพรอย่างแน่นอน ที่ผ่านมาเราอธิษฐานแล้วทำไมอธิษฐานแล้วโอ้โหแบบ บางทีเรา ขอในสิ่งที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่ถูกต้องและก็ไม่จำเป็น ในชีวิตของเรา แต่เมื่อถึงเวลาเมื่อถึงความจำเป็นเมื่อถึง ในสิ่งที่เหมาะสมพี่น้องผมเชื่อว่า พี่น้องจะได้รับอย่างแน่นอนชายหนุ่มคนนี้ที่เขาได้รับ การพระเยซูเรื่องที่พระเยซูได้ยกให้สาวกได้ฟัง ชายหนุ่มคนนี้ที่เขาได้รับ การช่วยเหลือจากเพื่อนจากให้ขนมปังสามเพราะว่ามันมีความจำเป็นมีเพื่อนมาที่ไม่ได้กินที่โอ้โหเดินทางมาดึกๆแม้ อาจจะต้อง ขอ กลางดึกแต่พี่น้อง ขอในสิ่งที่จำเป็นขอในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อจึงได้มีโอกาสให้เขาอันนี้คือเรื่องราวที่พระเยซูได้ยกมาได้สอนพวกเราว่าปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้ การอธิษฐานนั้นได้หรือว่าการขอนั้นได้รับ การอวยพร ก็เช่นกันพี่น้องคือเราขอในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมพี่น้องจะได้รับอย่างแน่นอนจากพระเจ้า พระองค์ทรงมีเพียงพอพระองค์ทรงมีพร้อมทุกสิ่งวันนี้ขอให้เราขอในสิ่งที่ถูกต้องวันนี้ขอให้เราอธิษฐานขอในสิ่งที่จำเป็น พี่น้องจะได้รับอย่างแน่นอนยองทยากอบบทที่4ข้อ3ข้อ2ถึง3ยากอบบทที่4ข้อ2ถึง3บอกว่าท่านทั้งหลายอย่าได้แต่ไม่ได้ท่านก็ฆ่ากัน ถ้าโลภแต่ไม่ได้ท่าน <coughs> ก็ทะเลาะและทำสงครามกัน ถ้าไม่มีเพราะว่าถ้าไม่ได้ขอถ้าขอแล้ว ไม่ได้รับเพราะว่าถ้าขอผิด พี่น้องที่รัก วันนี้ พระคัมภีร์ก็สอนเราและหนุนน้ำใจพวกเราอย่างชัดเจนนะ โอ้บางทีเราขอผิดพี่น้องเราขอเราไม่ได้รับเพราะว่าเราขอตอบสนองกิเลสตัณหาของตัวเองแต่วันนี้ถ้าเราขอสิ่งที่ถูกต้องถ้าเราขอสิ่งที่เหมาะสมแล้วก็จำเป็นและเป็นจริงนั้นพี่น้องจะได้รับจะประสบความสำเร็จแน่นอนอันนี้คือสิ่งที่พระเยซูได้ยกมาตัวอย่างให้พวกเราได้ฟังสิ่งสุดท้ายที่อยากจะหนุนน้ำใจในเช้าวันนี้ ประการสุดท้าย ปัจจัยที่ทำให้เรา อธิษฐานแล้วได้ผลหรือว่าอธิษฐานแล้วประสบความสำเร็จสิ่งสุดท้ายคือ ขอด้วยความอดทนมุ่งมั่นและภาคเพียร ขอด้วยความอดทนมุ่งมั่นและภาคเพียร พี่น้องที่รัก ตัวอย่างที่พระเยซูยกมาโอ้เที่ยงคืนไปขอ แล้วก็ขอแล้ว เจ้าของบ้านบอกว่ายังไงไม่สะดวกนอนแล้วลูกๆก็นอนแล้ว แต่พี่น้องชายคนนี้ เขาไม่ได้กลับไปทันที แต่อยากขอร้องอยากขอความเห็นใจอยากขอความช่วยเหลืออดทน จนเจ้าของบ้านรำคาญอันนี้คือเรื่องที่พระเยซูตัวอย่างที่พระเยซูยกให้สาวกได้ฟังวันนี้ก็เป็นสิ่งที่หนุนใจพวกเราก็เช่นกันพี่น้อง เรารู้ว่าทุกคำอุปมาทุกเรื่องที่พระเยซูยกมานั้นมีความสำคัญมีความจำเป็นในชีวิตของเราวันนี้ก็เช่นกัน ยกมาวันนี้พี่น้องยกเรื่องนี้ให้มาให้เราได้เรียนรู้เพื่อที่เราจะเป็นคนที่อดทนในการขอต่อพระเจ้ามีไหมครับ ไม่ใช่ไปขอครั้งเดียวแล้วก็จบ แล้วก็บ่นต่อพระเจ้าต่อว่าพระเจ้าขอแล้ว10 ปีที่แล้วทำไมพระเจ้าไม่พอขอแล้ว5 ปีที่แล้วทำไมไม่พอ พี่น้อง เราจะขออย่าสัตย์ซื่อมีไหมครับเราจะมุ่งมั่นอดทนและขอกับพระเจ้า อันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนจากบทเรียน ในตอนนี้พี่น้อง เราจะขอจนกว่าจะได้รับคำตอบจากพระเจ้ามีไหมครับเมื่อเราขอในสิ่งที่ถูกต้องในหลักการของพระเจ้าแม้วันนี้ พี่น้องเรายังไม่ได้รับคำตอบแต่เราอยากสัตย์ซื่อเรายังรักพระองค์มากขึ้นเพราะว่าพี่น้องพระองค์ทรงมี เวลาพระองค์ทรงมาทันเวลาอยู่เสมอ พี่น้องผู้รู้ใจหลายคนจะถามว่าอาจจะว่าพระองค์มาไม่เคยสายพระองค์มาทันเวลาแต่เราบางที รอไม่ไหวแล้วก็ไปก่อน วันนี้เราจะอดทนรอคอย ในสิ่งที่เราขอมีไหมครับข้าพเจ้าได้เป็นข้าพเจ้าสุดท้ายเนาะข้าพเจ้าได้กลับมาทำภารกิจแม่ฮ่องสอน พี่น้องไม่ได้ง่ายที่หลายคนจะมองว่าง่ายแล้วก็มาทำพี่น้องมันมีปัญหาอุปสรรคมากมายช่วงเริ่มต้นที่กำลังจะกลับมา ต้องอดอาหารอธิษฐานกับพระเจ้า เข้าเฝ้าพระเจ้าอย่างจริงจังเมื่อเราเข้าเฝ้าพระเจ้าอย่างจริงจังเราก็เห็นถึงสิ่งที่อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นคือ มันมีขุมพลังมันมีความกล้าที่จะเริ่มต้นมันมี เองการสนับสนุนเองใหม่สำคัญที่เกิดขึ้น ผมเชื่อว่าเราจะอดทนและก็เราจะมุ่งมั่นในการอธิษฐานมีไหมครับไม่ใช่ว่าอธิษฐานครั้งเดียวก็ไปนะพระคัมภีร์สุดท้ายใน อิสยาห์บทที่6ข้อที่1อิสยาห์บทที่เท่าไหร่อิสยาห์บทที่62ข้อที่1บอกว่า เพื่อเห็นแก่สิโยนข้าพเจ้าจะไม่ระงับเสียงและเพื่อเห็นแก่ เยรูซาเล็มข้าพเจ้าจะไม่นิ่งเฉย อยู่จนกว่าการช่วยกู้ กรุง นี้จะออกไปอย่างความ สุขใจและความรอดของกรุงนี้อย่างคบเพลิงที่ลุกอยู่ ในข้อที่6บอกว่า ในข้อที่6บอกว่า เยรูซาเล็มเอ๋ยบนกำแพงของเราได้วางยามไว้ตลอดกลางวันและตลอดกลางคืนเขาทั้งหลายจะไม่ระงับเสียงเลยข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่คอย ฟื้นความทรงจำของพระเจ้าไม่ได้หยุดพัก พี่น้องอันนี้คือสิ่งที่ได้ ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ พี่น้องในยุคสมัยก่อน กว่าที่จะรับการช่วยกู้ของพระเจ้า กว่าที่จะได้รับการปลดปล่อยที่มาจากพระเจ้า โอ้พี่น้องต้องอดทนรอคอยต้อง โอ้แบบจัดเวรยามต้อง มีชีวิตที่อดทนมุ่งมั่นนะจริงๆพี่น้องเราเห็นบุคคลในพระคัมภีร์มากมายเมื่อเขาอดทนเมื่อเขามุ่งมั่นนะเขาก็ได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าเขาได้กินผลแห่งการอดทนวันนี้การอธิษฐานของเราจะรับการอวยพรรับคำตอบเพราะเรามีความอดทนในการขอเอเมนไหมครับขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้หนุนใจพี่น้องสั้นๆเนาะสามประการ ปัจจัยที่ทำให้ คำอธิษฐานของเราเกิดผลนั้นหนึ่งคือ มั่นใจ เชื่อมีความเชื่อและมั่นใจคนที่เราที่จะขอสิ่งที่สองคือ ขอในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมและจำเป็นอย่างแท้จริงสิ่งที่สามคือ ขอด้วยความอดทน และก็มุ่งมั่นภาคเพียรขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้สาธุการแด่พระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ขอบคุณพระวจนะคำของพระองค์ที่เรา ได้รับ การหนุนจิตชูใจได้มีโอกาสรับการเรียนรู้ของพระองค์ทรงโปรดเมตตาพระวจนะคำของพระองค์ที่เราเรียนรู้ที่จะเกิดผลเป็นจริงในชีวิตของเรา พระเจ้าข้าหลายครั้งเราอธิษฐานแล้วก็ ไม่ได้รับคำตอบเราอธิษฐานแล้วทำให้เรานั้นไม่ได้ประสบความสำเร็จขอพระองค์ทรงโปรดเมตตานำเราวันนี้บทเรียนที่เราเรียนรู้ตัวอย่างที่พระเยซูยกมา ที่จะทำให้เรานั้น ได้รับคำตอบทุกคำร้องทูลของเราที่มาจากพระองค์พระบิดา ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่เราจะมีความเชื่อมั่นในพระองค์ที่เราจะขอในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมขอพระองค์ทรงโปรดนะที่เราจะมีวิญญาณที่อดทนรอคอยขอพระองค์ทรงโปรดพระพรพี่น้องทุกคนในวันนี้หน้าที่การงานที่ทำอยู่ธุรกิจการงานที่พี่น้องทำอยู่นั้นจะให้การอวยพรที่มาจากพระองค์พระองค์ทรงปกป้องดูแลเนี่ยพี่น้องผู้ใช้ของข้าพระองค์ทุกคนใน ผู้ใช้ของพระเจ้าทุกท่านในองค์กรและก็ผู้ใช้ทุกท่านในที่ได้เข้ากลุ่มวันนี้ที่จะรับกำลังความชื่นชมยินดีกับปกป้องดูแลขอบคุณพระอธิษฐานของมอบกันและกันในวันนี้ด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมนอาเมนขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังขอ